ระบุว่าหอการค้าไทยประเมินมูลค่าความเสียหายไว้สูงถึง 10,000 ล้านบาท ฟังดูแล้วเป็นเงินมหาศาลมากเลยนะคะ แต่ก็สงสัยว่าตัวเลขนี้มันมาจากไหนคะ มันคือค่าซ่อมบ้าน ซ่อมถนนอย่างเดียว หรือมันรวมอะไรที่ลึกกว่านั้น
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าตัวเลข 10,000 ล้านนี้ไม่ใช่แค่ค่าอิฐหินปูนทรายที่ต้องใช้ซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้าง แต่มันคือภาพสะท้อนของค่าเสียโอกาสทางเศรษฐกิจทั้งหมดที่มันหยุดชะงักไป ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันเป็นเหมือนเครื่องจักรขนาดใหญ่ ที่ฟันเฟืองหลาย ๆ ตัวหยุดหมุนไปพร้อม ๆ กัน
เครื่องจักรที่ว่านี้มีฟันเฟืองอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหม
ได้เลยครับ ฟันเฟืองตัวแรกที่หยุดหมุนก่อนใครเพื่อนเลยก็คือโลจิสติกส์ครับ พอน้ำท่วมถนนถูกตัดขาด มันก็เหมือนเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจอุดตัน การขนส่งสินค้าวัตถุดิบต่างๆ หยุดทันที
อ๋อ
ทีนี้พอเส้นเลือดอุดตัน ฟันเฟืองตัวที่ 2 คือ ภาคการผลิตก็เริ่มมีปัญหา